ตอนนี้คือเกือบเที่ยงแล้วค่ะทุกคนตื่นสายนะเพราะว่าเมื่อคืนอะปอนกับพี่ปุ๋ยอะเรานั่งหาโรงแรมค่ะเพื่อนๆโรงแรมเดือนธันวาเราจะมีไปญี่ปุ่นนั่งกันถึงกี่โมงก็คือตีสองจ้ะถามว่าได้ไหมได้โรงแรมยังจองเลยหรือยังยังจ้ะยังไม่ได้ก็ยังต้องตัดสินใจกันต่อไปแต่ว่าเราให้อำนาจการตัดสินใจเป็นของพี่สาวเรานะคะแล้วก็ใกล้วันฮาโลวีนนะคะก็คือวันพรุ่งนี้ใช่ไหมทุกคนคลิปนี้จะลงก่อนวันฮาโลวีนหนึ่งวันก็เลยคิดว่าวันนี้อยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับไม่ใช่ผีจ้ะ เพราะว่าส่วนตัวปอนไม่ใช่คนที่เคยเห็นหรือเคยเจอไม่มีประสบการณ์ตรงจริงๆนะทุกคนไม่มีเลยอะหรือว่าแค่เฉียดๆอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่รู้ดิไม่ไม่เคยไม่เคยได้สัมผัสกับประสบการณ์อะไรอย่างนี้โดยตรงแต่ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์โหราศาสตร์อะไรแนวแนวนั้นที่ไปเกี่ยวกับความเชื่อทางจิตใจหรืออะไรจิตวิญญาณตัวลงตัวเลขการดูดวงอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้กันสำหรับวันนี้นะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวปอนทาสกินแคร์เสร็จแต่งหน้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวลงข้างล่างไปหาอะไรกินกันค่ะ วันนี้ค่ะยังไม่ทาปากแล้วประเด็นคือไอ้ไฟเนี้ยบนหัวปอนเป็นไฟส้มปอนไม่รู้ว่าหน้าปอนที่อยู่ข้างนอกแบบแสงธรรมชาติจะเป็นยังไงเพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวนะคะแต่ก่อนที่เราจะลงไปกินข้าวนะคะทุกคนคือตัวปอนอะต้องบอกว่าเชื่อเชื่อเรื่องการดูดวงเชื่อเรื่องการมูอะไรอย่างนี้ประมาณหนึ่งแต่ว่ายังไม่เคยได้มูแบบจริงจังแต่ส่วนตัวเชื่อเรื่องเรื่องแม่หมอมากเชื่ออะไรอย่างนี้มากจนสุดท้ายสิ่งที่ปอนทำคืออะไรรู้ไหมคะปอนไปเรียนค่ะ เรียนดูดวงศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะเพราะฉะนั้นบนห้องนอนเอางี้คือไพ่ปอนตอนนี้มีมีไม่กี่สำรับแต่ว่าบนห้องนอนมีแล้วหนึ่งอ่ะอันนี้คือสำรับแรกที่ปอนใช้เรียนนะคะอยู่บนห้องนอนคือเป็นสำรับแบบ original อะถ้าใครรู้จักก็คือ White Tarot Deck นะคะก็คือสำหรับ original ที่เขาใช้ดูไพ่กันนั่นแหละอันนี้ก็คือใช้เรียนไปด้วยนะ เฮ้ย ทำเหมือนอาหารฝรั่งปะปกติเขาจะใส่ขนมปังเบเกิลกันใช่ปะที่เป็นแบบกลมๆอะไรเงี้ยทาครีมชีสแต่ว่าเรามีแค่ขนมปังธรรมดานะคะก็ลองดูก่อน อืม อร่อยอ่ะ <laughs> อืมอร่อยจริงๆอืมอืมจิ๋วอร่อยมากเลยอ่ะ อย่าแย่งพี่ปอนนะ อืมเข้าใจแล้วว่ามันอร่อยอย่างนี้นี่เองคือที่ปอนมีของมาทำอ่ะเพื่อนๆเพราะว่าอันนี้นะเพราะปอนซื้อมาทำสลัดแตงกวาที่เขาเขย่ากันนะแต่ว่าปอนไม่ได้เขย่านะคะปอนก็แค่คลุกกินธรรมดามันก็จะมีบางส่วนที่มันเออมันเหลือจากรอบรอบที่ทำก็เลยเอามาลองทำอย่างนี้ดู แซลมอนลมควันอ่ะมันก็จะมีความมันๆเค็มๆอยู่แล้วใช่ป่ะปกติปอนจะเห็นเขาใส่อะโวคาโดเนาะแต่ปอนรู้สึกว่าเออส่วนตัวปอนอินกับแตงกวามากกว่าเพราะมันให้ความกรอบอะไรเงี้ย อืมทุกคนอืมแซลมอนลมควันนี้ปอนใช้อันที่เขามีพริกไทยอยู่แล้วนะคะก็เลยไม่ได้โรยพริกไทยเพิ่มใส่เกลือนิดนิดหน่อยแล้วก็มายองเนสครีมชีสจบในตัว smoked salmon ก็ก็ราคาสูงอยู่เพราะอะไรปอนถึงไปเรียนดูไพ่ใช่ไหมคือปอนอะมีความแบบเออเราชอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้วชอบอะไรที่มันจับต้องไม่ได้แล้วก็เป็นคนไม่เคยเห็นผีแต่เชื่อเรื่องผีแต่ว่าก็ไม่ได้ชอบฟังเรื่องผีขนาดนั้นแต่ก็รู้สึกว่าเออถ้าแบบมีคนดูด้วยก็อยากดูเอออะไรประมาณนี้คุณแม่ก็จะเชื่ออะไรเรื่องพวกนี้มากเรื่องพระเรื่องเทวดาเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็เลยเหมือนเติบโตมากับเขาตั้งแต่เด็กนะคะก็ทำให้เหมือนกับเออก็ปลูกฝังเราลึกๆอยู่ภายในแต่ทีนี้มันก็จะมีจุดที่ทำให้เราก้าวเข้าสู่การเรียนรู้ดูไพ่ก็คือปกติมาม่าเนี่ยเป็นคนที่ดูดวงเป็นแต่เขาจะเป็นคนดูแบบโหราศาสตร์อะเพื่อนๆนึกออกใช่ไหมเหมือนกับวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วเขาก็จะเป็นคนคอย guideline นำทางเรามาตั้งแต่เด็กคือเขาไม่ใช่เป็นหมอดูนะคะแต่เขาดูไว้เพื่อเหมือนกับว่าคนรอบตัวเขาหรือใครที่มีปัญหาเดือดร้อนเขาก็จะถึงเอ่ยปากมาเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่ก็จะเป็นอย่างนั้นไปและเฉพาะก่อนที่มาม่าจะเสียใช่ไหมคะก็จะเป็นช่วงที่ปอนใกล้ๆเรียนจบก็จะมีช่วงที่เขาแบบว่าเริ่มเริ่มสอนอะไรบางอย่างกับเราที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์และทำให้เราได้เรียนรู้เออนับตะหนุกระดุมพระนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันไม่ได้รายละเอียดไม่ได้ลึกอะไรขนาดนั้น เราก็รู้สึกอุ้ยมันอัศจรรย์นะเธอไม่เหมือนว่ามันจะมีตรงนั้นไปอยู่ช่องนั้นเวลานี้ดาวนู้นดาวนี้จะย้ายอะไรเงี้ยที่เกิดขึ้นแบบถ้าเพื่อนเคยได้ยินคำว่าดาวย้ายอะแล้วมันส่งผลกับการเปลี่ยนแปลงของชีวิตคนรักเจ็ดปีบางคนก็ไม่อยู่อยู่ไม่รอดอะไรเงี้ยก็คือเกี่ยวข้องกับดาวย้ายรู้สึกว่าเออมันอัศจรรย์แล้วมันน่าสนใจและส่วนตัวปอนอะก็รู้สึกแบบเคยดูกับคุณแม่ใช่ไหมคะเคยดูกับหมอดูท่านอื่นๆแล้วก็ทีเนี้ยมันก็จะมีช่วงที่ YouTube อะเริ่มมีแม่หมอที่เขาทำ pick a card ขึ้นมาแล้วมันก็เริ่มฮิตเริ่มเป็นที่รู้จักแล้วปอนก็เลยได้เข้าไปสู่การดูอะไรแบบนั้นเรื่อยๆทีนี้พอแม่ปอนเสียเราก็เหมือนขาดผู้นำทางจิตวิญญาณ ทำให้เรารู้สึกแบบ ทำไงดีวะก็จะเป็นช่วงที่เริ่มกลับมาอ่านหนังสือหนักๆเราไม่รู้ว่าจะถามใครเราก็ไปอ่านหนังสือแต่ในขณะที่เราอ่านหนังสือดูอะไรแบบนี้ควบคู่กันไปด้วยด้วยความที่จู่ๆก็มีแม่หมอคนหนึ่งที่เรากับพี่อ่ะเออรู้สึกว่าเราซิงก์กับเขามากแม้จะเป็นการเปิด pick a card ธรรมดาปกติเขาก็เปิดสอนพอดีในจังหวะที่เราเพิ่งลาออกด้วยความที่เราเพิ่งลาออกอ่ะมันก็แบบว่าเอออยากหาอะไรทำอยากพักไปลองทำทุกสิ่งที่เราอยากรู้อยากเรียนก็เลยมีโอกาสได้สมัครไปคนที่เป็นหมอดูอ่ะมันเหมือนกับการไปเปิดดวงเขาไหมมันจะทำให้สุขภาพเราย่ำแย่ไหมคือตอนที่ปอเรียนอันนี้คือต้องบอกว่าตัวปอนอะลองเป็นความเชื่อแบบ ห้าสิบ ห้าสิบสำหรับเรื่องนี้นะคะแต่ว่าก็จะขอแชร์ในมุมที่ปอนได้ไปฟังมาจากคนในคลาสเดียวกันที่เขาเคยเป็นหมอดูมาก่อนแล้วเขามาเรียนไพ่ศาสตร์ไพ่ tarot คือเขาดูไพ่ศาสตร์อื่นๆมาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าที่บอกว่าเออเนี่ยคนเป็นหมอดูแล้วสุขภาพแย่คือตัวเขาอะไม่เชื่อนะเพราะว่าอย่างหนึ่งสุขภาพแย่เป็นเรื่องจริงแต่เรื่องจริงที่เกิดขึ้นอ่ะมันมาจากการที่หมอดูอ่ะมักจะนั่งดูเป็นระยะเวลานานเพื่อนๆนึกออกใช่ปะนั่งชั่วโมงสองชั่วโมงบางทีอ่ะมีลูกดวงจองคิวเรื่อยๆต่อกันมันกลายเป็นว่าเผลอๆคุณนั่งทั้งวันอ่ะครึ่งวันไม่ลุกไปไหนอย่างเงี้ยแน่นอนว่ามันก็ต้องมีปัญหาสุขภาพตามมาอยู่แล้วปวดหลังปวดคอปวดอะไรที่แบบว่าเหมือนเหมือนเป็นลักษณะแบบคนนั่งทำงานหนักเหมือนเรานั่งทำงานหน้าคอมอ่ะเพื่อนๆนึกออกใช่ปะเออแต่ว่าด้วยความที่เราอยู่กับศาสตร์ความเชื่อมันก็จะออกไปในแนวว่าเออเนี่ยเพราะว่าไปเปิดดวงคนไว้เยอะหรืออะไรไว้เยอะประมาณนั้นอันนี้ก็คือที่เขาเล่ามาปอนก็เออก็ฟังหูไว้หูคือปอนรู้สึกว่าคนที่เจอหนักๆตัวคนนั้นอ่ะน่าจะมีเซนส์ที่แรงอันนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของปอนล้วนๆฟังแล้วเลยว่าเออห้าสิบห้าสิบต้องบอกว่าในมุมของปอนนะมุมมองของปอนนะหมอดูอ่ะหรือแม่หมออ่ะส่วนใหญ่แล้วปอนรู้สึกว่าเขาคือเป็นคนที่ทำหน้าที่เป็น healer นึกออกใช่ปะถ้าทุกคนไม่มีปัญหาทุกคนก็จะใช้ชีวิตกันตามปกติแต่ว่าถ้าทุกคนที่ทุกข์หรือว่ามีความสงสัยในดวงชะตาหรืออนาคตตัวเองและการที่เขามาดูกับหมอดูแน่นอนว่าเขาต้องการคำตอบหรือความสบายใจกลับไปหรืออะไรที่มันเป็น guideline ให้เขาเดินต่อไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นปอนเลยมองว่าเมื่อคนที่เขาเป็นหมอดูเขาต้องคอยมารับพลังงานเหล่านี้นึกออกใช่ปะที่มันเกี่ยวข้องกับพลังงานอ่ะเหมือนคนที่พลังงานบวกมากๆแล้วเจอคนที่พลังงานลบมากๆแน่นอนว่ามันก็จะกลายเป็นเราหมดแรงอะถ้าคนที่เอาไม่ออกอ่ะเหมือนกับว่าเออไม่รู้ว่าวิธีเพิ่มพลังงานของตัวเองยังไงหรืออะไรไงมันก็จะดาวไปเลยเพื่อนๆนึกออกใช่ปะก็เลยรู้สึกว่าเออการเป็นหมอดูมันแลกมากับอะไรอย่างนี้แหละที่เกี่ยวข้องกับด้านพลังงานของอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์แบบนั้นอะเออเรื่องการทักของหมอดูอะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวของปอนเวลาหมอดูทักอะมันจะมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบแต่ทักแบบที่คนชอบก็คือทักเรื่องดีคือมันเป็นอะไรที่ common sense มากคือถ้าทักเรื่องไม่ดีอะวันนั้นคุณก็จะแย่ไปเลยนึกออกใช่ปะปอนก็เลยเชื่อเรื่องแบบหมอดูอะต้องมาควบคู่กับวาทศิลป์ต้องทำให้คนที่เขา มีทุกข์อะได้คลายทุกข์ลงไปบ้างไม่มากก็น้อยไม่งั้นถ้าเขามาดูกับคุณแล้วมันจะกลายเป็นแบบ
ตอนนั้นก็แย่ ตอนนี้ก็แย่ อะไรก็แย่ อันนั้นก็ทำไม่ขึ้น
ใครมันจะอยากดูดวงเพื่อให้ตัวเองแบบชีวิตมันแย่ขนาดนั้นเพื่อนๆนึกออกใช่ไหมปอนก็เลยรู้สึกว่าปอนชอบเวอร์ชั่นที่เป็นการเตือนมากกว่าเออถ้าเจอสถานการณ์นี้ต้องทำยังไงกรณีที่เราไปเจออะไรที่เราไม่คาดคิดหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ปอนเชื่อก็คือคำพูดของคนอ่ะมันเปลี่ยนจุดโฟกัสได้นึกออกใช่ปะเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะคำพูดของแม่หมออ่ะมันจะทำให้คนไปโฟกัสในจุดไหนพลังงานมันจะพุ่งไปอยู่จุดไหนมันขึ้นอยู่กับคำพูดของเราอ่ะที่เป็นหมอดูอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเรื่องนี้มันก็ต้องเป็นอะไรที่ต้องฝึกสมมุติว่าเนี่ยเพื่อนๆไปเจอหมอดูที่อ่ะเขาทักเรื่องนี้พูดเรื่องนี้แล้วมันแย่มากเพื่อนๆก็ไปดูอีกคนแล้วเรื่องนี้ก็มันดีมากแล้วก็ไปดูอีกคนคือมีความสับสนนู่นนี่นั่นแล้วกลายเป็นว่าเพื่อนๆดูบ่อยๆถี่ขึ้นถี่ขึ้นมันก็จะเป็นที่มาของคำว่าดวงช้ำถ้าใครที่เคยได้ยินเคยเห็นผ่านตามันจะมีคำว่าดวงช้ำเกิดขึ้นบางคนก็บอกว่าดวงชะตาไม่สามารถทายได้แล้วเพราะว่าคุณเปิดเยอะเกินหรืออะไรเยอะเกินอันนั้นก็เป็นอย่างหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือดวงช้ำคือเราหลงทางแล้วเพื่อนๆนึกออกใช่ปะหลงทางในที่นี้คือตัวเราที่เป็นคนถือดวงชะตากลายเป็นว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งที่ใจเรามันไม่แข็งพอแล้วเราไปดูเรื่อยๆเรากลายเป็นคนที่ไม่รู้ว่าจะต้องเอายังไงนั่นคือความช้ำของดวงเพื่อนๆแล้วไม่รู้ว่าไหนคือดูแล้วมันตรงหรือไม่ตรงกลายเป็นเราไปบอกว่าแม่หมอคนนี้ดูไม่ตรงแม่หมอคนนี้ดูตรงไม่ตรงแล้วเริ่มไม่รู้แล้วว่าไหนตรงไม่ตรงมองว่ามันคือการที่ตัวเราอะจุดโฟกัสมันเยอะจนเกินไปแล้วก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าสุดท้ายแล้วทางไหนคือทางที่ดีที่สุดทางไหนคือทางที่เราควรที่จะไปต่อไปในภายภาคหน้ามากที่สุดสิ่งที่ปอนอยากบอกก็คือโอเคถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าณตอนนี้เพื่อนๆดวงช้ำหรือว่าไปดูที่ไหนก็ไม่ตรงหรืออะไรรู้สึกว่าเออช่วงนี้ไม่เห็นเกิดแบบนั้นขึ้นเลยให้พักให้พักตัวเองแล้วกลับมาโฟกัสที่ตัวเองก่อนนะคะแล้วก็ค่อยกลับไปดูในตอนที่เรารู้สึกว่าโอเคต้องการ guideline จริงๆอะไรจริงๆก็ค่อยไปดูแล้วก็อย่างหนึ่งที่ปอนอยากให้เพื่อนๆแบบมีไว้เลยก็คือหมอดูที่ sync กับเรามากที่สุดอาจจะดูกับคนนั้นไปเลยคนเดียวตลอด lifetime หรือช่วงหนึ่งไปดูกับเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างหนึ่งที่ปอนเชื่อก็คือมันจะมีความ sync ของกันและกันอยู่ในการที่เขาจะสื่อสารผ่านไพ่รวมถึงการพูดของเขาที่มัน sync กับเราหมอดูที่พูดออกมาแล้วเรารู้สึกตังหงิดนั่นหมายความว่าการเจรจาการสื่อสารนะมันไม่เข้าหูมันก็ไม่ sync แล้วปะส่วนหนึ่งปอนก็เป็นทั้งคนที่เปิดไพ่แล้วก็คนที่ไปดูเองอะรู้สึกว่าเออมันเป็นความปลอดภัยกับดวงชะตาของเราเหมือนกันนะเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันก็แก้กันยากนะมันไม่ใช่อะไรที่มันเป็น physical ดูดวงมันมีหลายศาสตร์เนาะหลายแขนงเพราะฉะนั้นมันก็จะขึ้นอยู่กับความตรงไม่ตรงหรือความชอบของแต่ละบุคคลแล้วกันราคาค่าครูถูกแพงต่างกันไปก่อนหน้านี้ปอนรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องเก็บค่าครูเขาก็ได้เนาะอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างหนึ่งที่ปอนอยากบอกก็คือค่าครูอ่ะมันคือหนึ่งคือการที่คนคนนั้นเขาได้ไปเรียนรู้มา แล้วเขาก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มา สองคือเขาตีความไพ่เป็นจุดที่นำทางให้เราใช่ไหมคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีจุดที่ค่าครูอ่ะจะกำหนดโฟกัสของลูกดวงด้วยนะ คือตอนที่ปอนไปเรียนอ่ะมีคนหนึ่งที่เขาแชร์กับปอนว่าตัวเขาอ่ะเคยเก็บค่าครูแบบเหมือนเล่นขายขนมอ่ะ เพราะเราโอ้โห โอ้โห อะกูกันไหนกันเนี่ย นี่เป็นใครกันเนี่ย โอ้ยตายละโอ้ยตายละอ่ะโอเคนั่งเฉยๆนะคะคือเขาเก็บค่าครูถูกมากถูกมากๆแล้วตัวเขาบอกว่าด้วยความที่มันถูกมากๆคนที่เข้ามาดูกับเขาอะก็จะมีทั้งเด็กน้อยเอ่ยอะไรเอ่ยหรืออะไรที่มาลองของนึกออกใช่ปะคือไม่ได้ตั้งใจมาดูจริงๆแต่ในขณะที่หมอดูหลายๆคนอะเวลาคนมาดูดวงเขาก็จะโฟกัสแล้วก็จะตั้งใจดูให้คนคนนั้นมากๆเพราะว่าเขาถือว่าโอเคมีพลังงานที่ต้องการสื่อสารผ่านไพ่แล้วบอกกับลูกดวงถูกต้องไหมคะด้วยคนที่มันปิดใจด้วยอะไรหลายๆอย่างมันก็จะไม่ตรงดูยังไงมันก็ไม่ตรงยกเว้นคนที่เขาแบบเซนส์แรงๆจริงๆแล้วก็ทักเรื่องที่อันนี้จริงๆอะไรแบบเนี้ยรวมถึงค่าครูที่ถูกมากเขาก็จะไม่ได้แบบไม่สนใจคำพูดที่เราพูดออกไปขนาดนั้นเหมือนกับว่าพูดพ่นเป็นลมอ่ะพูดพ่นอนาคตที่จะเกิดขึ้นของเขาเป็นลมอ่ะแล้วก็เผลอๆก็อนอนไปเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกโหมันคนที่ตั้งใจทำนายดวงชะตามันท้อเหมือนกันนะทุกคนเพราะเรามาด้วยความหวังดีว่าเราอยากช่วยเหลืออยากให้เขาแบบคลายกังวลจากเรื่องที่เขาตั้งคำถามกับเราก็กลายเป็นว่าเอออันเนี้ยสำคัญนะกว่าเราจะเจอแม่หมอที่มันซิงค์อะเนาะบางคนก็อาจจะเสียไปหลายเสียไปเยอะแล้วก็ต้องระวังมิจฉาชีพที่มาในคราบของหมอดูเดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นไปดูไพ่ดีกว่าพี่ปอนมีนอกจากสำรับที่อยู่บนห้องนอนแล้วว่ามีสำรับไหนบ้าง
ไปทำอะไรกันคะ ทำอะไรกันคะ เดี๋ยวพี่ปอนจะขึ้นไปข้างบนก่อนนะ โอเคไหม พี่ปอนขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ ขึ้นไปกับพี่ปอนไหม ไปไหมไป ไปขึ้นไปข้างบนกันไป
นี่คือ ไพ่ทั้งหมดที่ปอนมีบอกแล้วปอนไม่ได้เป็นหมอดูนะคะปอนเลยมีแค่นี้ถือว่าน้อยนะทุกคนอันนี้คือถือว่าน้อยนะคือมันจะเป็นไพ่ยิปซีกับไพ่ออราเคิลผสมกันไปคือไอตอนที่ซื้อไพ่อะอันใหม่ดีนะจะดูเหมาะกับเราดูเข้ากับเราซึ่งตอนที่เราไปเรียนอะเขาก็บอกว่ามันจะมีไพ่ที่ไพ่เลือกเราและเราเลือกไพ่แล้วก็ค่อยหยิบมาอะไรเงี้ยแบบให้เดินวนดูรอบๆเรื่อยๆก่อนก็ค่อยหยิบมาจำไม่ได้ว่าไพ่อีกกองนึงไปเก็บไว้ไหนเหมือนมาขายไลฟ์สดขายไพ่เหมือนกันเนาะพอเราดูไปเรื่อยๆมันจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือ energy เราจะต่างกันไปตามแต่ละกองคือตอนที่ปอนซื้อ อ่ะเนี่ยพี่ไพ่พี่ไพ่กองเนี้ยปอนอ่ะไม่สามารถซิงก์กับเขาได้ปอนเพิ่งเข้าใจคำว่าอ่านไพ่ไม่ออกอ่ะนึกออกใช่ปะคือตอนแรกปอนรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วกูไม่เก่งวะหรือกู ไม่มีประสบการณ์มากพอวะหรืออะไรวะทำไมกูรู้สึกว่าอ่านเขาไม่รู้เรื่องเลยนึกออกใช่ไหมมันเป็นคำว่าอ่านไม่รู้เรื่องซึ่งมันก็มีอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าปอนได้ไปฟังอยู่ๆก็มีคลิปหนึ่งเด้งขึ้นมาแล้วก็ไปเปิดเล่น pick a card ปกตินี่แหละแล้วปรากฏว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยวันนี้ใช้พี่ไพ่กองนี้นะคะเพราะว่าพี่ไพ่อีกกองหนึ่งคือเขายังไม่ sync เออประมาณเนี้ยเขาก็บอกว่าเขายังไม่ sync แล้วก็รู้สึกว่าพลังงานมันยังไม่ได้คือเหมือนกับว่าตัวเราอะงงไม่ใช่ว่าไม่ตรงนะทุกคนคือมันงงตั้งแต่การอ่านไพ่กองนี้แล้วอะเออก็เลยเหมือนกับว่าก็ไปหาว่าเออต้องทำยังไงคำแนะนำยังไงก็ทีนี้แบบมันจะเป็นจังหวะที่อยู่ๆเราก็จะไปได้ยินอะไรอย่างเงี้ยแหละคือมันมีจังหวะที่ไปได้ยินก็เลยไม่รู้ว่ามันคือคลิปไหนอะไรยังไงแล้วนะคือเขาก็บอกว่าให้เอากองไพ่เนี้ยอันที่ยังไม่ sync อะไปอยู่กับพี่ไพ่กองอื่นๆที่เขาแบบว่าเออเขา sync กับเราแล้วอะไรกับเราแล้วให้ไปอยู่กับเขาเพื่อที่เขาจะได้ปรับจูนพลังงานด้วยกันเออนี่ก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งรู้แล้วหรืออะไรแล้วได้ดูให้ตัวเองไหมต้องบอกว่าดูนะคะทุกคนต้องบอกว่าไม่สามารถดูได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นเพราะว่าหนึ่งเรามีอคติกับตัวเองหมายความว่าถ้าใครที่ไม่ได้มีอคติกับตัวเองหรือว่ารู้สึกว่าเออสิ่งที่ไพ่บอกเราเป็นเรื่องจริงอ่ะอันนั้นก็ดูได้นะทุกคนแต่ว่าตัวเรามันจะมีบางจังหวะที่เรารู้สึกว่าเรายึดมั่นถือมั่นในตัวเองมากๆเราไพ่ออกมาเตือนยังไงหรือว่าไพ่ออกมาในทิศทางที่เราไม่ได้อยากฟังอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันไม่ถูกนึกออกใช่ปะช่วงนั้นปอนก็จะไม่ดู <laughs> ถ้าสมมุติว่าเรามั่นใจมากๆแล้วอะต่อให้ดวงหรือต่อให้ใครมาพูดอะไรอะเราก็จะยังพุ่งเป้าไปที่จุดนั้นเพราะฉะนั้นเราโฟกัสอยู่กับตัวตนของเราดีกว่าสิ่งที่เราจะทำดีกว่าหรือว่าสิ่งที่เราสงสัยว่าเอออยู่ๆเกิดการติดชะงักขึ้นมาเราก็ค่อยมาดูว่าเราจะแก้ปัญหานั้นยังไงมันก็จะมีช่วงแรกๆที่เราก็จะไม่คิดค่าครูเลยใช่ป่ะเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากเรียนรู้แล้วก็อยากฝึกฝนเราก็เลยอยากขอบคุณเพื่อนๆรอบตัวรอบข้างขอบคุณที่เปิดให้เราได้เข้าไปดูดวงของคุณคือเราก็จะพยายามบอกเขาทุกคนว่าไงก็แล้วแต่ถ้าไปเจอเหตุการณ์อะไรมาที่รู้สึกว่าเออน่าจะมี relate กับไพ่ถ้ามันไม่ตรงก็บอกหรืออะไรก็บอกบอกมาเลยเพราะว่ามันเหมือนเป็นการแบบเก็บข้อมูลด้วยว่าเพราะบางทีอะหน้าไพ่ที่มันออกมาอย่างเงี้ยความหมายมันโอเคมันมีความหมายพื้นฐานก็จริงแต่จริงๆมันก็ตีความได้หลากหลายเมื่อมันเปิดควบคู่กันก็เลยขอบคุณมากๆนะคะที่เหมือนกับช่วยช่วยแชร์ช่วยอะไรกลับมาแล้วก็ช่วย feedback กลับมาเพราะว่ามันก็คือเหมือนการเรียนรู้อีกด้านหนึ่งของเราอะเนาะอ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากบอกเพื่อนๆไว้คร่าวๆว่าสมมุติว่าถ้าใครไปเรียนมาแล้วแล้วไปไปดูดวงกับคนอื่นอันนี้คือเป็นสิ่งที่ปอนไม่รู้ว่าเป็นต้องห้ามไหมแต่อย่าไปอ่านไพ่ที่หมอดูคนนั้นเป็นคนทายเมื่อเราไปดูกับหมอดูคนนั้นอะแต่เรามีความรู้เรื่องการดูดวงอยู่แล้วอะแล้วเราจะไปเสนอหน้าว่าอ้าวอันนี้คืออันนี้อันนี้นี่ทำไมถึงทายไปอย่างนั้นนะไม่ได้นะทุกคนนึกออกใช่ปะเพราะว่าเขาต้องการสื่อสารผ่านไพ่ให้คนนั้นเป็นคนพูดออกมา
เพราะฉะนั้นการที่แบบว่าเราไปอ่านไพ่ที่คนนั้นจะเป็นคนพูดอะยังไงมันก็ไม่อันนี้อยู่แล้วนึกออกใช่ไหมก็เลยแบบเออถ้าสมมุติว่าคุณจะอ่านไพ่เองอะก็ไปซื้อไพ่แล้วก็มาอ่านตัวเองดีกว่าก็ยังต้องฝึกฝนกันต่อไปนะคะแล้วก็เรียนรู้กันต่อไปเออมันเป็นอะไรที่ลึกลับดีแล้วก็น่าน่าเรียนรู้ดีแล้วมันก็จะมีอีกหลายศาสตร์ที่ปอนอยากรู้เช่นโหราศาสตร์ที่แม่ปอนเคยแบบจะสอนปอนหรืออะไรเงี้ยก็แบบเออก็เดี๋ยวจะไปลองเรียนศาสตร์ตัวลงศาสตร์ตัวเลขอะไรเงี้ยก็น่าดูก็น่าดูเหมือนกันเดี๋ยวไว้จะไปลองดูไปลองหาเรียนดูคือเหมือนเป็นความรู้ติดตัวทุกคนก็มีไว้ใช้ประโยชน์ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งโอเคเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะแล้วขอฝากเอาไว้สุดท้ายท้ายสุดเลยนะขอให้ทุกคนมีสติอยู่กับตัวเองใดๆก็ตามปอนเชื่อว่าตัวเราเองเป็นคนกำหนดดวงชะตาของเรานะคะอย่าให้ใครมาบอกว่าโอเคทำอย่างนั้นอย่างนี้ฟังได้ฟังหูไว้หูแต่ตัวเองเป็นคนตัดสินใจไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมีสติอยู่กับตัวเองแล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตมีปัญหาปรึกษาหมอดูแต่ต้องระวังหมอดูที่เป็นมิจฉาชีพนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ